พ่อคะสวัสดีค่ะ โคลิศขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปแล้วนะคะ พาคุณพ่อไปโรงพยาบาลแล้วค่ะกำลังเดินทางค่ะ นี่ค่ะสองข้างทางบรรยากาศสวยงามค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีมากเลยค่ะช่วง ช่วงนี้ประมาณสิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ ไปถึงโรงพยาบาลก็ก่อน ก่อนเที่ยงค่ะ หมอนัดก่อนเที่ยง ไปแบบสบายๆค่ะ วันนี้ไม่ต้องรีบร้อนค่ะ เพราะว่าถ้าเราไปก่อน เราก็ไปรอนาน บางทีรอนานอยู่ ทีนี้เราก็เอ่อ ดูเวลา ไปให้ ไปให้เหมาะกับเวลาเราไม่ต้องได้ไปคอยนาน สู้ๆนะคะ คุณพ่อขา สู้ๆค่ะ ลูกก็เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อ เมื่อวานพาคุณพ่อไปหนาค่ะพี่น้อง พาคุณพ่อไปแน่ คุณพ่อเป็นแม่ไปหนาม้วนบ่ซั่นค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งเขาเบิ่งพริก บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้องเมื่อวานเนี่ยพี่น้องคือที่ อ่าได้เข้าไปเบิ่งคลิปแล้วค่ะครูคำพันธ์ลงคลิปไว้แล้วค่ะเมื่อวาน คำพันธ์ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะทำงานในประเทศต่างประเทศก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการงานที่ทำที่เป็นอาชีพสุจริตทุกอาชีพค่ะ ก็ถือว่า มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันค่ะ ท่านเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ประสบความปลอดภัยค่ะ มีความปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ ตลอดไปเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆด้วยค่ะเด้อนี่ค่ะ เป็นวิถีการดำรงชีวิตของครอบครัวคมพันธุ์ตุลากันนะคะคมพันธุ์ก็ ดูแลบิดามารดา หลังจากเกษียณอายุราชการมาแล้วก็มาดูแลคุณพ่อเนี่ยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ พาท่านมาหาหมอนะคะ แล้วก็ คมพันธุ์ก็ได้รับเกียรติจากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภานะคะ ให้ อ่าทำงานในโครงการคุรุพัฒนาค่ะ อ่าโมดูลที่ห้า อบรมให้ความรู้เป็นครูประจำชั้นนะคะ ให้กับผู้ที่เข้ามาอบรมในระบบออนไลน์ โมดูลที่ห้านะคะ การใช้ภาษาไทยภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร แล้วก็เทคโนโลยี ดิจิทัลเพื่อการศึกษานะคะ ก็ คมพันธ์ก็ดีใจที่มีส่วนร่วมในการส่งเสริมพัฒนาข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาในเรื่องของการออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนการ พัฒนาเทคนิคการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้บรรลุตามเป้าหมายของการจัดการเรียนรู้ค่ะ ก็คมพันธ์ก็ดีใจนะคะที่มีส่วนเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมพัฒนา บุคลากรให้มีความรู้ความสามารถในด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ พ่อขาสวัสดีค่ะ โกลิขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ